สวัสดีครับแฟนเพจทุกท่าน วันนี้พบกับผมอีกครั้งนะครับบ่าวนิด โซล่าร์เซลล์ทับลานนะครับ วันนี้ผมจะพาแฟนเพจมารีวิวดู การทำงานของตัวปั๊มน้ำซับเมอร์สนะครับผม เป็นปั๊มน้ำบ่อบาดาลประปาหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นปั๊มที่ใช้กับไฟบ้านปกตินะครับ220 โวลต์ VAC นะครับ ไม่ใช่ปั๊มที่ใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มซับเมอร์สที่ใช้กับไฟบ้านนะครับ เรามาดูกันเลยครับผม ก็คือขนาดของตัวปั๊มตัวนี้นะครับ เป็นปั๊มขนาด 4 นิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อแฟรงกินนะครับ ตัว เฟรมมันก็จะเป็นตัวนี้เป็นในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ขับใบพัด ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ช่องน้ำดูดน้ำเข้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของใบพัดนะครับ โมเดลนี้เป็นใบพัดแบบ 14 stage นะครับผมหรือใบพัดแบบ 14 ชั้นนะครับ หมุนวนรอบนะครับ พัดน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนขนาดท่อออกนะครับ ท่อก็ขนาด1เซน1/4 นิ้ว หรือนิ้ว2หุนนะครับ ท่อน้ำออกในส่วนของท่อน้ำออกนะครับ มาดูในส่วนของตัวของ control มันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโมเดลมันนะครับ ขนาด 1.5 HP กำลัง 1.5 กำลังม้านะครับโวลต์ก็ 220ถึง220 เฮิรตซ์50 เฮิรตซ์เป็นไฟบ้านนะครับ กล่องควบคุมมันก็ ตัวนี้ก็จะเป็น terminal นะครับ จุดต่อสายไฟนะครับ L1 นะครับ จุด L1 L2 ก็คือ line กับ neutral นะครับ 220 โวลต์จ่ายเข้าไปนะครับ ในส่วนของ terminal ตัวนี้นะครับ ก็ จุดต่อมาก็เป็น terminal ในส่วนของ common นะครับ จุดต่อร่วมกันนะครับ ส่วนนี้เป็นจุด ต่อ ขดลวด run นะครับ แล้วก็จุดต่อขดลวดสตาร์ทนะครับ ดู terminal นะครับ จากข้างบนนะครับ L1 L2 สีเหลืองนะครับ ต่อ common ตัว black นี่ก็คือดำสีดำนี่ เส้นต่อสาย run red ต่อ กดสตาร์ทนะครับ ส่วนของตัวอุปกรณ์มันนะครับผม ส่วนของตัวนี้นะครับ มันก็จะมี cap นะครับ cap 2ตัวนะครับ ส่วนของ cap ตัวสีดำนี่เป็น cap ในส่วนของ cap start นะครับ ส่วนตัวสี ออก น้ำเงินน้ำเงินนะครับผมเนี่ย ก็จะเป็น cap run นะครับ ส่วนตัวสีขาวนี่ก็คือเป็น รีเลย์นะครับ potential relay นะครับ เป็นรีเลย์ในช่วยการ ช่วยตัดในส่วนของตัว cap start นะครับผมออกจากตัววงจรเมื่อปั๊มน้ำมัน run ได้ออกตัวได้แล้วนะครับ ผมก็จะตัดในส่วนของ cap start ออกนะครับ นี่ potential relay นะครับ ตัวส่วนในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวต่อมานะครับผมก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นตัว thermal overload relay นะครับผมหรือเป็นรีเลย์ความร้อนนะครับเมื่อตัวปั๊มน้ำเนี่ยครับมันเวลาใช้ไปเนี่ย มันอาจจะติดขัดนะครับจะเป็นลูกปืนแตกหรือว่าอะไรเข้าไป อุดใบพัดพวกเศษหญ้าเศษใบไม้อะไรพวกนี้นะครับผมมันทำให้กระแสเกินนะครับตัวรีเลย์ตัวนี้มันก็จะมีหน้าที่ ตัด วงจรนะครับผม วงจรสตาร์ทนะครับวงจร run พวกนี้ออกนะครับ ตัด potential relay ตัวนี้ออกไปนะครับ ก็แต่ว่ามันก็จะมีปุ่ม reset อยู่ด้านใต้นะครับ เห็นไหมครับเป็นปุ่ม reset สำหรับตัว ปั๊ม submerse ตัวนี้ครับ ส่วนของค่า ของตัว cap start นะครับผมมันก็จะมีค่าที่สูงกว่า cap run นะครับผมแต่ว่าความต้านทานตัวนี้มันจะน้อยกว่า cap run นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับสำหรับปั๊มลักษณะนี้ที่มี cap start กับ cap run นะครับ โอเคต่อมาเดี๋ยวผมจะพาแฟนเพจไปดู ไดอะแกรมวงจรการทำงานของมันนะครับผมแล้วก็จะพาแฟนเพจไปดู การทำงานในส่วนของขณะที่มันปั๊มน้ำขึ้นว่าดูความแรงของมันนะครับผมว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ โอเคครับผมตามผมมาเลยครับผม โอเคครับผมพาแฟนเพจมาดูไดอะแกรมการต่อหรือว่าการต่อใช้งานของมันนะครับผมก่อนที่จะไปดู การทำงานของมันจริงๆนะครับ ก็ นะครับ ก็เริ่มจากตัวนี้เป็นกล่อง ของควบคุมใหญ่นะครับผมก็ไฟเข้า line neutral นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว มี input ก็คือ flow switch นะครับผมตัวนี้เป็นสวิตช์สำหรับ ใส่ในท่อน้ำเวลาปั๊มน้ำมันทำงานนะครับผมน้ำก็จะปั๊มขึ้นไปเก็บไปที่แท้งนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นเหมือนกับเป็นใบพายนะครับถ้ามีน้ำวิ่งผ่านตัวนี้ผ่านใบพายตัวนี้ปุ๊บนี่หน้า contact ตัวนี้ มันก็จะ ทำงานนะครับผมสั่งให้มา control ตัวนี้ปั๊มตัวนี้ทำงานปกตินะครับ ในส่วนของตัวนี้ลูกลอยนะครับลูกลอยนี่ใช้ในกรณีที่ว่าเราปั๊มน้ำขึ้นไปเก็บบนแท้งนะครับผมแท้งน้ำประปาหมู่บ้านนี้ครับ ถ้าสมมติว่าน้ำมันเต็มแท้งแล้วปุ๊บเนี่ย ลูกลอยตัวนี้มันก็จะจากที่มัน คว่ำอยู่มันก็จะหงายขึ้นเวลาน้ำเต็มแท้งนะครับมันก็จะสั่งไป ตัดปั๊มให้หยุดทำงานนะครับแต่เมื่อมีการเปิดใช้น้ำนะครับ มีการเปิดใช้น้ำระดับน้ำมันต่ำลงลูกลอยตัวนี้จากที่ มันหงายมันก็จะคว่ำลงเหมือนเดิมนะครับผมมันก็จะสั่งให้ปั๊มเริ่มทำงานอีกทีนะครับ วนมันก็จะวนลูปอยู่ลักษณะนี้นะครับ ส่วนตัว ไฟตัวนี้ครับผมไฟก็จ่ายออกมาจากตู้ control ใหญ่ตัวนี้นะครับมันก็จะ ไปเข้ากล่อง control เมื่อสักครู่นี้ที่ผมรีวิวให้แฟนเพจได้ดูครับผมเข้ากล่องไอตัวแฟรงกินตัวนี้ครับเพื่อจ่ายไฟให้กับปั๊มบาดาลนะครับเป็นไฟ1เฟสนะครับ220โวลต์นะครับ นะครับหน้างานมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับถ้าสมมติว่าอยู่หน้างานหน้าตู้มันจริงๆครับ ตู้ใหญ่มันเป็นตู้ลักษณะนี้เนาะนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวกล่อง control มันนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยนะที่รีวิวให้ดูครับตัวนี้ก็เป็นปั๊ม submerse นะครับปั๊มบาดาลส่วนตัวนี้เป็น flow switch นะครับผมก็คือเวลาปั๊มมันทำงานปุ๊บเนี่ยน้ำจะวิ่งผ่านสวิตช์ตัวนี้เป็นใบพายนะมันก็จะ trig สัญญาณนะครับ ว่าโอเคมีน้ำอยู่นะแต่ถ้าไม่มีน้ำวิ่งผ่านปั๊มทำงานปุ๊บเนี่ย ไอ้ตัวสวิตช์ตัวนี้นะมันก็จะสั่งมาตัด control ตัวนี้ตัดไม่ให้จ่ายไฟมาให้ปั๊มเพื่อว่าป้องกันปั๊มน้ำมันไหม้นะครับ แล้วก็มันก็ปั๊มขึ้นมาเก็บที่แท้งนะครับส่วนตัวนี้เป็นลูกลอยนะครับลูกลอยในส่วนของแท้งน้ำนะครับ เวลา เปิดน้ำมาเต็มมาปุ๊บเนี่ยลูกลอยตัวนี้มันก็ จะหงายขึ้นนะครับผมก็คือน้ำเต็มมันก็จะตัดปั๊มนะ เมื่อเราเปิดน้ำจากแท้งที่เก็บไว้ข้างบนเนี่ยเปิดไปใช้งานนะ feed ไปให้กับ คนใช้ในหมู่บ้านนะครับผมปั๊มก็ ต่ำระดับก็ต่ำลงนะครับลูกลอยมันก็ตกลงมาเหมือนเดิมก็จะสั่งปั๊มทำงานอีกทีนึงนะครับ ในส่วนของตัวปั๊มตัวนี้นะครับ มันก็สามารถใช้ได้ทั้งปั๊ม submerse นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำห้อยโข่งนะครับก็นำมาใช้ได้ทั้งสองปั๊มทั้งสองชนิดนะครับ control ลักษณะเดียวกันนี้ครับปั๊มแฟรงกิน นี่เป็นไดอะแกรมมันนะครับผมตู้ control ตู้ควบคุมแล้วก็ปั๊มบาดาลนะครับ ปั๊มไปเก็บไว้ที่แทงน้ำนะครับแทงน้ำ อาจจะใช้ที่ ไร่สวนไร่นาเราก็ได้นะครับผม concept นี้นำไปใช้งานนะครับ ตู้ไฟมันนะครับเมื่อลักษณะเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผม เปิดให้ดูครับ ตัวนี้หน้างานเนาะที่ผมไปทำการซ่อมนะครับปั๊ม submerse บ่อบาดาล ในส่วนของประปาหมู่บ้านนะครับ ตัวปั๊มก็จะอยู่เนี่ยนะครับ หน้างานจริงๆนะครับผมก็คือตัวกล่องใหญ่มันตัวนี้เป็นกล่องควบคุมของแฟรงกินนะครับ หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยหน้างานจริงๆครับแทงน้ำที่ปั๊มขึ้นไปเก็บ แล้วก็ feed ไปกับ ให้ คนในหมู่บ้านใช้งานนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวต่อมาผมจะพาแฟนเพจไปดู การทำงานของตัว ปั๊ม submerse จริงๆนะผมไป ทดลองดูว่าเวลามันดูดไปจากตัวถังน้ำนี่มันจะแรงขนาดไหนนะครับผมก็คือ ปกติ ตัว ปั๊มตัวนี้ครับผมที่ผมรีวิวให้ดูเมื่อสักครู่นี้ครับ มันก็คือ คิวมันเนี่ยประมาณสัก6คิว ต่อชั่วโมงนะครับก็คือดูดและก็ส่งน้ำได้ประมาณ 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาแฟนเพจไปดูที่หน้างานเลยนะครับ โอเคผมจะพาแฟนเพจไปดู ในตัวการทำงานของปั๊ม submerse บาดาลประปาหมู่บ้านนะครับผม ไปดูความแรงของมันว่ามันดูดน้ำแล้ว แรงขนาดไหนนะครับ ส่วนนี้เดินผ่านมาก็พอดีมาดู ระบบโซลาร์เซลล์ของผมที่ใช้งานอยู่ครับเป็นระบบ off grid นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นระบบ on grid นะครับใช้ร่วมกับไฟบ้านนะครับ ก็ ใช้งานได้ปกติดีอยู่ครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวตัด แบตเตอรี่ต่ำและแบตเตอรี่สูงนะครับ ระบบ 24 โวลต์นะครับที่ใช้งาน เดี๋ยวตัวนี้ในครั้งต่อไปผมจะพาแฟนเพจมารีวิวดูละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าการทำงาน ของ on grid กับ off grid นะครับ ก็คือเหมือนกับเป็นระบบ ไฮบริดย่อยนะครับผมที่เปิดใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูปั๊มน้ำกันต่อเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ครับปิดเปิดจากตัวนี้ครับ ก็ใช้อยู่ปัจจุบันนี้ครับ ตัวนี้เป็นแผง PV ครับที่ติดตั้งบนหลังคา3แผงนะครับ ใช้กับระบบ On Grid Off Grid นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมมาถึงที่ หน้างานที่ ติดตั้งปั๊ม submerse ไว้นะครับ เป็นปั๊มขนาด 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้มัน ความสามารถในการ ส่งน้ำนะครับมันส่งได้สูงถึง 93 เมตรนะครับเฮดปั๊มนะครับ เป็นกล้องควบคุมครับแฟรงกิน เดี๋ยวผมจะลองเปิด ทดสอบดูความแรงของน้ำให้แฟนเพจได้ดูนะครับ จะแรงมากเลยครับผม ท่อน้ำออกก็ประมาณ นิ้วสองหนนะครับ แรงมากครับน้ำ นะครับ เป็นสเปคเดียวกับที่ ส่งน้ำไปจ่ายให้กับ คนในหมู่บ้านให้ใช้งานนะครับ แรงมากครับผม ปริมาณน้ำที่มันดูดและส่งได้ 6 คิวนะครับต่อชั่วโมง 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคผมลองปิดแล้วนะครับผม ก็ความแรงของมันนี่สามารถไป ใช้ใน ไร่สวนนะครับหรือว่าตามหมู่บ้านนะครับสำหรับประปาหมู่บ้านเนี่ย สบายๆเลยครับ ปั๊มขึ้นแท้งนะครับ เพราะสามารถปั๊มได้สูงถึง93 เมตรนะครับ ตอนนี้ โอเคนะครับ ในส่วนของการนำเสนอคลิปในวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ติดตามคลิปในตอนต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ